สามพี่น้องพลดอนภาพนี่แหละครับตกลงกันเรียกว่าพันธมิตรสามพี่น้องเขาตั้งชื่อตัวเองเป็นพันธมิตรสามพี่น้องฮะตกลงกันตั้งแต่ปี 2562 ครับก็เลยทำแถลงการร่วมกันว่าแจ้งประชาชนทั่วไปว่าปฏิบัติการ 1027 นี้เพื่ออะไรนะอันที่ 1 ต้องการล้มล้างการปกครองระบบเผด็จการของกลุ่มทหารของคณะรัฐประหารอันที่ 2 เพื่อให้ประเทศพม่าเป็นสหพันธรัฐใหม่ที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศโดยกลุ่มชาติพันธุ์แต่ละกลุ่มสามารถปกครองตัวเองได้อันที่ 3 กองกำลังพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติทั้งกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายต้องการกำจัดเครือข่ายและอาชญากรอาชญากรรมในเขตลาวกายที่เรียกว่าจีนเทาหรือพวก call center และการพนันออนไลน์อันที่ 4 นะครับต้องการรักษาสัญญาที่สมัยก่อนเคยทำกันไว้คือข้อตกลงปางหลวง นะฮะนี่คือข้อถัดมาข้อที่ 4 ครับข้อที่ 5 ต้องการต่อต้านกลุ่มรัฐประหาร 1 กุมภาพันธ์ 2021 นะฮะอันนี้คือ 5 ข้อที่เขาประกาศขึ้นมา